มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีทุกท่านค่ะ นิต้านะคะ ชื่อนิต้าค่ะ อายุ 65 ปี คนที่เชิญเข้าห้องแดนพุทธก็คือเจค่ะ แล้วก็คนที่สัมภาษณ์คือดวงพรค่ะ นิต้าปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ตอนนี้ก็เกือบ 5 เดือนแล้วนะคะ ค่ะ ก็ช่วง 21 วันแรกนะคะ เริ่มปฏิบัติแรกๆก็งงๆนิดนึง ก็ปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มได้ ก็เข้าไปฟังช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็น 6 โมงถึง 2 ทุ่ม 21 วันแรกเนี่ยจะฟังทุกวันเลยเข้าทุกวันเลยอะค่ะ ก็ทำให้เราได้ปฏิบัติได้ถูกต้องค่ะ แล้วก็คิดว่าถูกต้องนะคะ ยังไม่เคยไปเชียงรายเลยค่ะ <laughs> พอปฏิบัติไปได้ ประมาณ1อาทิตย์อะค่ะ ก็จะเริ่มมีการคลื่นไส้อะค่ะ คลื่นไส้แล้วก็ คลื่นไส้แล้วก็ไปห้องน้ำแล้วก็โอกอากโอกอากเสียงดังมาก แล้วก็ออกมาก็มีแต่ลมอะค่ะ ซึ่งตอนแรกนิต้าก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าอันนี้มันเป็นการขับพิษ ค่ะ เพราะเมื่อก่อนนี้จะไม่มีโครงสร้าง แบบนี้อะค่ะ ไม่มีวิดีโอ ไม่มีโครงสร้างมีคนนำแบบนี้อะค่ะ ตอนที่เข้ามาแรกๆอะนะคะ แล้วก็ เหมือนก็กลัวมาก เพราะว่านิต้ามีโรคประจำตัวก็คือ ต่อมหมวกไตไม่ผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลอะค่ะ พอเมื่อไหร่ที่เกิดอาการที่ไม่สบายหรือเป็น เจ็บป่วยอะค่ะ ก็จะอาเจียน อาเจียน อาเจียน แล้วก็ จะทำให้เกลือแร่ตก ก็จะต้องแอดมิด ก็ ฉีดสเตียรอยด์หมอจะฉีดสเตียรอยด์แล้วก็ให้น้ำเกลือค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่กลัวมาก เกิดเวลาที่เราโอกอากเสียงดังแบบเนี้ย แล้ว ก็จะกลัว ก็คิดว่าตัวเองจะป่วยแล้วประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ ตอนเย็นใช่ไหมคะ 6 โมงก็เข้าไปถามหลวงพ่อค่ะ ก็เข้าไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นการขับพิษ แล้วก็โอเค เข้าใจแหละ แล้วก็จะมี โอกอากแบบนี้ค่ะ อีก3ครั้ง อีก3ครั้งหลังจากนั้นเป็นระยะนะคะ แล้วก็จะมี ท้องเสีย2ครั้ง แล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งก็จะอยู่ในท่ายืนสมาธิอะค่ะ ยืนสมาธิก็ ระหว่างที่เราบริกรรมไปเรื่อยๆอะค่ะก็จะรู้สึกว่า มีถูกไฟช็อตที่บริเวณ โคนนิ้วโป้งซ้ายอะค่ะ ในขณะที่เรายืนหลับตาอยู่ในความรู้สึกเราจะรู้สึกว่า มันเจ็บจี๊ดขึ้นมาจนรู้สึกว่า ตากับปากเราหยีเลยอะค่ะข้างซ้ายนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามันเกิดประกายไฟขึ้นนะคะในความรู้สึกอะนะคะ แล้วก็ ครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเกิดแรงมาก แล้วเราก็บริกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะถูกไฟช็อตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นระดับกลางค่ะ แล้วก็บริกรรมไปอีก แล้วก็จะถูกช็อตอีกครั้งหนึ่งเป็นเบาๆหน่อยค่ะก็คือถูกช็อตทั้งหมด3ครั้งตั้งแต่ครั้งแรกแรงสุด รู้สึกเจ็บด้วยแล้วก็เห็นในความรู้สึกเห็นประกายไฟครั้งที่2ก็เป็นระดับกลางครั้งที่3ก็จะเบาลงมาค่ะ ก็ไปถามหลวงพ่ออีกในตอนเย็นนะคะ หลวงพ่อก็บอกว่าให้คิดในทางบวกไว้ว่า อันนี้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรม ค่ะ เหมือนทุกอย่างให้คิดไว้ในทางบวกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่สองค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะตอนที่จะนอนค่ะ รู้สึกปวดท้องมากปวดท้องมาก แล้วก็ ทา โป๊ยเซียนน้ำอะค่ะปกติจะทารอบๆสะดือนะคะ แล้วก็จะนวดท้องไล่ตั้งแต่ท้องช่วงบนนะคะลงไปถึงท้องช่วงล่างเพื่อไล่ลมอะค่ะก็จะเคยหายนะคะแต่วันนั้นนวดตั้งแต่4 ทุ่มกว่าเข้านอน ก็เริ่มปวดตั้งแต่น้อยๆน้อยๆจนถึงเที่ยงคืนรู้สึก ปวดเยอะมาก ทำยังไงก็ไม่หาย ก็เลยไลน์ไปบอกลูกบอกว่าตอนนี้แม่ปวดท้องมาก นิต้านอนคนเดียวนะคะ แล้วก็ ช่วงที่นวดท้องอยู่สักครู่หนึ่งจิตเราก็คิดขึ้นมาว่า ฉันจะตายแบบทรมานไม่ได้ พอจิตคิดขึ้นมาได้แบบนี้ปุ๊บ ก็จะบริกรรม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 อย่างเดียวเลยค่ะ เมื่อก่อนจะไม่มีโชคลมนะคะก็บริกรรมบริกรรมบริกรรม แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือตื่นตอนเช้าแล้วค่ะ ก็ตื่นตอนเช้าแล้วก็อาการปวดท้องก็หายไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็อาการปวดท้องเราก็ไม่ได้สนใจอะค่ะนิต้าก็ไม่ได้สนใจ จนกระทั่งวันที่5เดือนกันยายนที่แล้วอะค่ะ ก็เลยได้ไปส่องกล้องค่ะ ปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งที่เรียกว่า S. pylori ค่ะ อันนี้ขอเพิ่มเติมเป็นความรู้สำหรับ ญาติธรรมทุกท่านนะคะ คือหมอบอกว่าเชื้อตัวนี้อะค่ะ จะทำให้กระเพาะเป็นแผลค่ะ จะทำให้กระเพาะเป็นแผลแล้วก็จะทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารค่ะ แล้วก็หมอจะรักษาด้วยการให้กิน ยาฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ แล้วก็ เชื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นเชื้อ ที่ส่วนมากจะเกิดใน สัญชาติของคนจีนทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะจีน ที่ประเทศไหนๆก็แล้วแต่ค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นได้มากมาก แล้วก็ติดต่อทางน้ำลายด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนระมัดระวังไว้นะคะให้ทานอาหารโดยใช้ช้อนกลางนะคะ เพราะเชื้อตัวนี้สามารถติดต่อทางน้ำลายได้ค่ะแต่ตอนนี้นิต้าก็รักษาหายแล้วค่ะ แล้วก็ เรื่องที่สามที่ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องก่อนปฏิบัติธรรม นิต้า จะมีอาการตาแห้งอะค่ะ จะเคืองตา อาจจะเป็นเพราะว่า เล่นไลน์เยอะ ด้วยวัยหนึ่งเล่นไลน์เยอะสองด้วยวัย ก็จะใช้น้ำตาเทียม ไป กล่องหนึ่งเกือบหมดแล้วค่ะ ก็มันจะมีอาการเคืองตาค่ะ แล้วพอเข้ามาปฏิบัติเราก็เอ๊ะ ทำไม ไม่มีอาการเคืองตาอีกเลยอ่ะ ลืมไปเลยว่า ไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมแล้วแล้วก็ไม่มีเคืองตาด้วย ค่ะก็เลยมานึกอ๋อตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมาเนี่ย ไม่ได้เปิดทีวีมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็บอกเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยว่าที่ส่ง Good Morning กันตอนเช้าอะค่ะ ไม่ได้ส่งให้แล้วนะจะมาปฏิบัติธรรม ค่ะแล้วก็ทำให้เล่นมือถือน้อยลง ค่ะ ก็เลยทำแล้วก็นิต้าไม่เคยมีปิติน้ำตาไหลเหมือนบางท่านเลยนะคะ แต่ก็อย่างหนึ่งก็จะเห็นแบบชอบหาวเวลาถ้านอนสมาธิเนี่ยพอหาวมันก็จะมีน้ำตาซึมซึมออกมา ประมาณนี้ค่ะส่วนมากปิติเนี่ยก็จะเป็น อย่างอื่นอาการอย่างอื่นมากกว่าค่ะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีก ประมาณนี้ แล้วก็จะมี สิ่งที่ได้นะคะก็คือจะทำให้ตัวเองใจเย็นลงแล้วก็ใจน้อย ไม่เป็นคนขี้ใจน้อยเหมือนเมื่อก่อน เนี่ยพอลูกว่าอะไรนิดนึงก็จะใจน้อยเสียใจ แล้วก็แบบ เหมือน ฉันจะไปอยู่คนเดียวแล้วฉันจะไม่อยู่กับลูกแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยบ่นลูกเท่าไหร่ ก็จะใจเย็นก็จะแบบเหมือน ยิ้มได้ง่ายขึ้นค่ะก็มีหลายๆคนทักว่าหน้าใสขึ้นนะคะ ก็ถ้านิต้ามีอันนี้เป็นเรื่อง ส่วนทางธรรมที่เกิดขึ้นนะคะก็คือจะได้เรื่องปิติ จะมีปิติซาบซ่านนะคะ ก็จะเป็นปิติตั้งแต่ ไหล่ ตั้งแต่ลำตัวลงไปถึงปลายเท้าหรือเกิดขึ้นปิติซาบซ่านทั้งตัวหรือว่าปิติ ที่เท้าที่แขนประมาณนี้ค่ะหรือไม่ก็ปิติขนลุกหรือปิติสะอึกสะอื้น ก็จะมีปิติแบบ สะอึกสะอื้นแล้วก็จะมีน้ำตาออกเล็กน้อยอะค่ะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ผลลัพธ์ที่ได้อะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะโยน
ค่ะสาธุค่ะเชิญพี่เจค่ะ
สวัสดี กับนมัสการหลวงพ่อแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ รู้สึกดีใจ จริงๆพี่นิต้าลืมไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าพี่นิต้า โจทย์ที่พี่นิต้าเข้ามาน่ะ เรื่องที่สำคัญเลย แล้วพี่ได้ไปแล้ว
โอ้ ใช่ลืมไปเลยเจ๊ขอบคุณมากที่เตือน ขอแชร์เรื่องนึงค่ะขอบคุณเจ๊เลย ค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
อะไรพี่นิต้าแชร์ต่อเลยคนอื่นเขาจะได้เห็นว่า
โอเค
อย่างพี่อ่ะยังผ่านวิบากนี้มาได้ อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่ทุกคนน่าจะปรารถนานะที่มีปัญหาแบบเดียวกัน
โอเคใช่ค่ะ ก็เหมือนนิต้าอยู่ในโครงสร้างขอแชร์อีกนิดนึงนะคะนิต้าอยู่ในโครงสร้างของแลนด์มาร์กนะคะแล้วก็ หลังจากจบโครงสร้างก็จะอยู่ในมีการประชุมสายแบบนี้ค่ะแบบของบ้านแดนพุทธแต่ว่าจะเป็นกลุ่มย่อยๆก็จะมีนิต้าเจแล้วก็อีกสองคนนะคะ ก็จะแบ่งปันกันทุกอาทิตย์เลยอะค่ะอาทิตย์ละวันนะคะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเจ๊ก็แบ่งปันว่า เจ๊ปฏิบัติธรรมมา16วัน เจ๊หลับลึกมากแล้วก็ หลังช่วงล่างไปถึง หลังช่วงล่างลงไปถึงสะโพกอะค่ะ ที่เคยปวดมา30ปีแล้วก็ ต้องไปนวดทุกอาทิตย์อะค่ะ ตอนนี้ปฏิบัติธรรมมา16วัน หายปวดไปตั้งแต่เมื่อไหร่แบบไม่รู้เลยอะค่ะ แล้วก็ เลยสนใจนิต้าสนใจเลยค่ะ ติดต่อไปหาเจ๊เองเลยบอกเจ๊สนใจค่ะ อยากเลิกยา เพราะนิต้าใช้ยานอนหลับมา 4-5 ปีแล้วค่ะ ก็อยากเลิกยานอนหลับมากรู้สึกว่าการกินยานอนหลับเนี่ยถึงเราจะหลับก็จริงแต่รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตมันไม่ได้หลับจริงๆอะค่ะเพราะกลางวันนี้จะหาวตลอดหาวจนเพื่อนๆถามว่าทำไมเธอหาวเยอะอย่างนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงหาว แล้วตอนนี้เพื่อนที่มาเจอเพื่อนถามบอกนิต้าเดี๋ยวนี้เธอไม่หาวแล้วเหรอ บอกใช่เดี๋ยวนี้ฉันหลับเองได้แล้ว ค่ะแล้วก็เลยก็เลยโทรหาเจ๊เจ๊บอกต้องปฏิบัติตี 4นะบอกไม่เป็นไรตื่นได้ทั้งที่ปกติเป็นคนกินยานอนหลับแล้วจะตื่น 8-9 โมงนะคะแต่ก็รับปากเจ๊แล้วก็ สมัครเลยค่ะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ตั้งใจมากแล้วก็ปฏิบัติ จริงจังทุก จนครบ21วันเข้าคอตลอดเข้า แล้วหลังจากนั้นแม้กระทั่งหน่วยรบพิเศษอะค่ะก็เข้าไปฟัง เข้าทุกครั้งที่มีคอค่ะ ประมาณนั้นตั้งใจมาก แล้วก็จนปฏิบัติไปได้ครบ2เดือนนะคะ ก็ พอถึงประมาณ3 ทุ่มเนี่ยก็รู้สึกว่าง่วงนอนง่วงนอนแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็มานอน ประมาณ4 ทุ่มก็จะหลับแหละ แล้วตี 3:45 นาฬิกาปลุกดังก็จะตื่นเลย ค่ะอัตโนมัติเป็นแบบนั้นพอ3 ทุ่มปุ๊บก็จะง่วงแบบนี้ตลอดค่ะ แล้ว ก็ดีใจว่าอ้าวหยุดยานอนหลับไปได้แล้วเดี๋ยวนี้มันง่วงเองเลยร่างกายง่วงเองเลย ก็ แรกๆก็ไม่กล้าแบ่งปันเพราะกลัวว่ามันจะง่วงได้ไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวจะกลับมาหายง่วงอีกนะคะ ก็จนกระทั่งมั่นใจแล้วว่าได้เดือนหนึ่งก็เขียนเข้าไปในการบ้าน ที่เป็นของคอร์ส90 วัน 90 วันแรกบรรลุโสดาบันนะคะ ก็เขียนเข้าไปว่าหยุดยานอนหลับได้1 เดือนแล้วค่ะประมาณนั้น แล้วก็ หลังจากนั้นมา ก็นอน ก็จะนอนเร็ว4 ทุ่มไม่เกิน4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ตื่นเช้าตื่นตามนาฬิกาปลุกดังปุ๊บก็จะตื่นแบบเนี้ยทุกวันเลยที่ปฏิบัติธรรม นะคะ แล้วก็มีช่วงหลังๆเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งสักประมาณช่วงต้นเดือนมั้ง รู้สึกว่าเพิ่ง2 ทุ่มเองว่างจัง แล้วก็เลยเปิดทีวีดูหลังจากที่ไม่ได้เปิดดูนานมากแล้วก็เปิดทีวีดู พอดูแล้วก็ติดลมค่ะแล้วก็ติดลมแล้วก็นอนดึก พอนอนดึกแล้วก็นอนดึกนอนดึกนอนดึกก็เห็นผลกระทบเลยว่า พอเริ่มนอนดึกแล้วเนี่ย แรกๆก็หลับดีค่ะ พอสักประมาณตั้งแต่ต้นเดือนมาก็เห็นผลกระทบเลยว่า พอนอนดึกเรื่อยๆเรื่อยๆก็เริ่มจิตตื่นแล้วค่ะตอนนี้ไม่ง่วงไม่ใช่จิตตื่นค่ะตาค้างอะค่ะ ตาเริ่มค้างอีกแล้วเริ่มนอนไม่ค่อยหลับอีกแล้ว ค่ะนิต้าก็เห็นว่าเนี่ยการที่เราไม่มีวินัยค่ะ ทำให้เราจากที่หลับได้ดี หลับได้ลึกค่ะกลับมาทำให้เรานอนไม่หลับทำให้ตาค้างอีกครั้งค่ะ ก็ ปรับตัวเองอยู่ค่ะ <laughs> หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะสาธุ